ฟ้า channel สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมากิน
บ๊ายบายกัน
พุทราช็อกโกแลตกับ องุ่นค่ะ น้องภูมิกินอะไรคะ
คือปังโก
จิ้มนมใช่ไหม นี่ไง มีปลาโกจิ้มนมด้วยค่ะ เมนูเด็กๆนี่ไง กินอันนี้ก่อนก็ได้
ของกินเจ
กิน วันนี้เรากินเจใช่ไหม <laughs> กินผลไม้
แต่ว่า เมื่อเช้าไปกินลูกชิ้นมาแล้ว
อ้าว กินลูกชิ้นมาแล้วก็ไม่เจเลย
แม่ไม่ได้กินเจ แต่ว่าคราวนั้นแม่กินเจอยู่
ปีนี้ลุงไม่กินเจเลย
แม่กินไปปีนึง
แก้มบุ๋มกินเจนะหนูลุง
มันได้เหรอไม่ใช่ไม่ได้
น้องภูมิกินหมดแล้วว่ะ
น้ำมัน
บัง อร่อยไหมน้องภูมิ
อะไร
จะหมดแล้วว่ะแล้วแม่หนูไปไหนอะ
แม่ไปเปลี่ยนเสื้อ
พยางอะ เสื้อใคร
เสื้อแม่
องุ่นนี่หวานมาก
ลูกเล็กลูกเล็กคืออะไร
ลูกเล็กไข่ปลาอันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ใหญ่ อุ้ย อันสุดท้าย
หมด ไปเที่ยวตลาดได้อะไรมา
ได้ปอบเปี๊ยะได้เสื้อผ้า
ได้ปอบเปี๊ยะน้องภูมิได้อะไรมา
ได้เสื้อผ้าแล้วก็ไปต้นโก
ไปตั้งนานได้เสื้อผ้ากับปลาต้องโก กรอบมาก
เท่าไหร่ครับ
หวานมาก
มีคนมาซื้อกะทิ
น้องภูมิ
มาชิมหน่อย
ตกขอบน้องภูมิเถิบมาเดี๋ยว หวานไหม
เปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆ หมดแล้วอ่ะ แล้วไม่ซื้ออะไรมากินล่ะ
มีปอเปี๊ยะแต่แม่เอาไปแล้ว ปอเปี๊ยะอร่อย
ปอเปี๊ยะเจอ่ะ กินเป็นบ้านน้องภูมิ
ถ้ากินไม่เป็นแล้วไม่อร่อย
ฮะ นี่กรอบมาก
กินเจทุกปี พลาดไม่ได้ไอ้นี่ ปอบเปี๊ยะพลาดไม่ได้
ปอเปี๊ยะร้านหนึ่งอร่อย มีหลายอย่างมีเผือกมี
ข้าวโพดกรอบ
ข้าวโพดวุ้นเส้น
หมดแล้วแม่มาก่อนก็ได้อันนี้คือพุทราเหรอ
ลองชิมดู
น่ากินไม่เป็น
กรอบมาก
เอาไปแล้ว
หมูกว่าแม่จะมา
เราเอาองุ่นมาจิ้มกับอันนี้น่าจะอร่อย
ลองดู องุ่นจิ้มนม
แค่นี้เองบางตัวหนูกินหมด นี่ก็องุ่นเนี่ย องุ่นเต็มเลยนะ อ้าวแล้วไปกดอยู่ทำไมอย่าไปกด
น้ำภูมิป่วนละ
ป่วน
มาอ้ายแมงวัน มายัง
มันไง
อ๋อ <laughs> นั่งอยู่บ้าน ว่าจะฝากซื้อปอเปี๊ยะสักหน่อย
นั่งอยู่นั่งเสื้อม่วงนั่งอยู่เสื้อม่วง อะไรแม่ไม่ได้ นี่มีน้ำลายนะ พ่อลุงเบิ้ม ลุงเบิ้มปั่นจักรยานไปฝั่งนู้นแล้ววะ
จักรยานใครอ่ะ
จักรยานหนู
คันไหน
คันเลย
สีชมพูอ่ะเอาล้อออก
ใช่ใช่เอาแล้ว
อะไรของน้องภูมิ ปอเปี๊ยะอร่อยว่าไปซื้อปอเปี๊ยะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้ออีก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้ออีกอร่อย
น้ำแก๊กฮวยนี่เจไหมเนี่ย
น่าจะเจอะ เพราะว่ามันไม่มีเนื้อสัตว์ไม่ใช่
ไม่มีนม
ว้าว ทำไมเวิร์กแย่แย่เลย
เอาไหนว่ากินเจทำไมไปกินหมูกระทะแล้วเมื่อคืน หรือว่าเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มใช่ไหมเพิ่งเริ่มวันนี้ใช่ไหม
กินไม่ได้กิน
ก็เมื่อวานบอก
เมื่อเช้ายังไปกินไอ้นี่เลยลูกชิ้นเนื้อ
<laughs> เมื่อวานบอกว่าไปกินหมูกระทะ ว่ากินเจเอากินเจกินเจร้านหมูกระทะเลยนะ
แม่ไม่ได้กินนะแม่เคยกินแล้วแต่ เขาบอกว่ากินเจแล้วจะได้บุญ
แล้วแม่กินนะ
กินแล้วปีที่แล้วอ่ะ
ปีนี้
ไม่กินแม่ขี้เกียจ
ไม่กินปีนี้ ไม่มีใครกินเจเลย
บัว เขากินตั้ง9 วัน ไม่ไหวไม่ไหว กินละเบื่อละ บัว
น้องภูมิมันอิ่มนะ คืออะไรใส่กับพี่ดีกว่า
ปอเปี๊ยะอร่อยมากไส้เยิ้มเลย
อร่อยมาก
เป็นแมวเหรอน้องภูมิ วันนี้แปรงฟันมาสะอาด
เป็นตัวอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นไอเนี่ย
อืม
แมว
เป็นแมว แมวแมว
อมโดนแม่ตี
โดนนวดนะ
เมื่อวานไปกินหมูกระทะมา
ไปกินหมูกระทะที่ไหนบ้านโน้นอ่ะ
ร้านบิ๊กบูม แล้วหนูก็นั่งหลังกระบะไปด้วยตอนขากลับน้องภูมิไม่ได้นั่งด้วยโหน่ากลัวมาก
นั่งคนเดียวอ่ะ
กับกล้วยหอม
ไม่กลัวผีเหรอ
โอ้โหไฟโคตรมืดเลย
แต่ผี ดึงขาไว้น้องภูมินะ
อะไรนะ
ผีดึงขาไว้
อยู่หลังกระบะ
ก็ผีดึงลงกระบะไง
นี่เด็กวายอยู่ตรงนู้น ใครนะ <laughs>
ตัวอะไรวะเนี่ย ฮะ
ตัวอะไรเนี่ย
น้องภูมิ ยักษ์ยักษ์
ยักษ์ยักษ์ ยักษ์ ใหญ่
ยักษ์เขี้ยวใหญ่ อร่อยมาก
ยาย
บะเปี๊ยะไส้โคตรเยอะ
แมว
อะไรของน้องภูมิ กินดีๆดู
ตอนที่น้ำพุ ไม่น่าเพราะว่าน้ำพุล้ม น่ะ
ล้มที่ไหน
ล้มที่ร้านหมูกระทะ
อ๋อ ไม่ได้ล้มตรงนี้เหรอ
ล้มที่ร้านแผลเหมือนของหนูเลย
นึกว่าล้มหน้าบ้าน
แผลเหมือนพี่เลยนะคุณ อ้าวตกไปแล้วพุทรา
พุทราวิ่ง แล้ววันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหรอ
ไม่รู้อ่ะ กับเด็ก ไป กินเจ
ปอเปี๊ยะจิ้มนม
อร่อยไหม
ไม่รู้ลองดูเลย
อยู่ก่อน
คืออะไร
พูดก่อน
หยุดก่อนหยุดทำไมอ่ะตัวเองเดิน
เดินไปหลังกล้องแล้วก็เดินเดินเดิน
เมาอะไรเนี่ย
เอาเลยยากันยุง
เมายากันยุงเหรอ
เมาแมงวันมั้ยแมงวันมันเยอะ
หายไปไหนแล้วน้องภูมิ
นี่ไงจะหัว
น้องภูมิไปดูดิรถใครมา ลุง ถอนเกียร์พันเนี้ย หอมมาก
อ่ะเดินไปอีกละ
หนู ใช่ลุงไหม ฮะ
ใช่ใช่
โทรให้แม่ซื้อมาให้ป้าซื้อรู้
นะ
น้องภูมิเอาโทรศัพท์มาสีแดง
ปะเปี๊ยะป้าชอบอ่ะ
อร่อยเลย
ค่ะ ยื่นดีๆ
อ้ายแมงวัน มายัง
มันนั่นแหละ
อ๋อ <laughs> นั่งอยู่บ้าน ว่าจะฝากซื้อปอเปี๊ยะสักหน่อย